โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพร้อมน้องเหลอีกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้องพบพร้อมน้องเหลตอนนี้ ทางน้องเหลก็อยู่ทางเฮือนเพิ่นละตีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อเช้านี้ทางเพิ่นละตีเพิ่นก็จูดถ่านแล้วพี่น้อง จูดแต่เช้าๆเพิ่นบ่จ้ากับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโดยทางน้องเหลก็ มาหาเพิ่นคือเก่ามื้อนี้ โดยเด้เพิ่นกำลัง หิว นำออกมาหดถ่านพี่น้องโอ้ <laughs>
ส่วนไม่ใช่ปะ
อ่าถูก สบายดี
สบายดี น้ำค่อยเบิดเลยแล้วน้ำ
หดประมาณจากอันนั้นเลย
ลอยเจออยู่ดอก มันแหงทางกระจูนี่
หากระจูดมือเช้านี้เนาะพี่น้องกะสิหดหลายแน่ หดขึ้นเทิงหลังมัน เพราะว่าขี้เลื่อยกับมัน พง ต้องหดให้มันเปียกจังบ่รู้ แค่ในควันก็ ควันไปทางผู้
ออกไปเลยจ้า
เมื่อกี้นี่เคยคิดว่า คนที่ถอกไป
บอกมัน มันเฮิงไปเห็นมัน ใหม่แล้วเนาะทางนี้มันมันนี้ก็สิบ่เด่นกว่าหมู่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่แล้ว บ่ได้ใส่เสื้อแดง
จะตัดใหม่
ตัดซอย ยืนเบิ่งบ่ได้
ไปไปตักวันนี้กะ สาวผู้ไทย บ่าวผู้ไทยบ่นี่บ่เป็นสาวผู้ไทย
ถึงทำ
แม่พี่ใด ถอกฉัน อุ้ยไปบัวไปแล้ว ตัวถอกทางปากมา
จะเหม็นเนาะ
เสียดายน้ำนี้
ทั้งขี้งัวให้แล้วหลังเอง
ฮะ
ทั้งขี้งัวให้แล้วหลังมือหลังเอง
ทางผีทางผีงัว
เราบอกพักกันนะ
อืม
ขี้งัว จะหลังเองเมื่อเหือน
ใส่ขี้งัวมันจะงาม
เหลืองมาอีกอ่าขาว
เป็นควันสีขาวเนาะ
โอ้ยมันทันมา
อากระจูดไปนี่ เอาใหม่ครับ เอาอีก
แม่ หดลายทางเหรอหดลายทางเหรอ เออ
มาพี่น้องมานี่เพิ่นสิฮดผักต่อ
มา มาหดพักเนาะเพราะว่าหดผ่านแล้ว เห็ดไว้ผูกกันเดี๋ยวไว้
เต้าน้อยๆหนึ่งฮด
อืม
สองสามขู่ก็พอแล้ว
อยู่มาทางเพราะว่ามันเบิดแดดแล้วไปมาหด
ผักก็งามแฮงเลย
อืม มันห่อนมันเหี่ยว
ต้นมะเขือเนาะนี่งามเลย
มันเหี่ยวหมดแดดจ้า ใส่ฝุ่นขี้งัวแบ้ขี้ไก่
ทำป้อมก็เป็นการวิจารณ์ งามมากเลยใส่ฝุ่น ขี้งัว
งัวขี้ไก่ รวมกันรวมมิตร
ข้าวเปลือกก็มี
ใส่ใส่เปลือกใช่ไหม
ผักซี่ก็มีเราบ่มักกินนะ
ใส่ใส่แกงปลากระแสบ
มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ากินมันซื่อๆแต่
กลิ่นมันเป็นยังไงนะ
กินมัน บ่มักกินมันซื่อๆแต่ผักมันก็แซ่บอยู่ ต้นมะเขือ
ขวบ
เอาอีกบ่น้ำนะ
ใช่ใจ อยากกิน ให้ตัวเองแล้วก่อนเนาะ
ไม่ใช่ไหม อืม
โอ้ตายเลยนะ
ทีนี้เนาะ
จะตายแล้วก็มีปีละ ปีปีปีละ ตายดับนะ
มันแดดสุดมันเป็นเหี่ยว วันนี้แดดแห้งๆมันนี่บ่คือเมื่อวาน ตั้งมาตั้ง ยังบ่พอ ว่าฮดฮดคาบหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะเพราะว่า ตอนบ่ได้ฮดแบบ ถูกคาบเลยหั้นนะพอตอนเช้าก็แล้วตอนแรก
คือเขาคือเขาพกเองแบบ
อืม
ถามให้ยายนางกัน โอเคเราเช็คเช็คเลย เช็คเลยเช็ค อืม นี่นี่นี่
เมื่อเช้าเพิ่นเก็บผักให้ป้านางพี่น้อง เพราะว่าอัน ป้านางเพิ่นเนี่ยจะกินผักกาดแต่ว่ามันบ่หลายเนาะแล้วก็เก็บไปคั่นส้มแน่เนาะแม่เนาะ
ทำเถื่อน
สองเถื่อค่ะ ก็เลยแบบปลูกบ่ทันหลายเฮาก็ดินแบบที่ดินเฮาบ่กว้างมีแต่ปลูกพอได้กินนี่แหละซำนี้แหละ ถ้าดินเฮากว้างก็โอ้ยได้หลายอย่างพี่น้องปลูกไว้นะ ปลูกเลยซำนี้แหละ พอดีกระเทิน ผักซีเลยมัน ผักซีก็กำลังงามนะ
บอกว่ายังยังไม่ทันล่างเลย
อืม
มาบอกเองนะ
กินกับเจียวกับปูก็ได้นะแม่เนาะผัก
แม่
มันบ่คาว งามพี่น้องยาวยาวงามกว่าตลาด ตลาดนะซื้อมามื้อหนึ่งก็
เปื่อยโลด
ไว้ในตู้แล้วก็เปื่อยเบิดบ่เป็นตากิน
นี่เป็นผักอันนั้นบริใช้ปุ๋ย
แม่นเขาใส่แต่ฝุ่นขี้งัว ฝุ่นขี้ไก่รวมกัน เป็น พอไปจ้ะพอก่อนก็ได้ ยังกับผักบัวกับบัวไง หวานแบบมัน
กินมาไว้แล้วครอบครัวเดียว มันแช่น้ำเลย กินบ่ทัน
แม่ตัวนี้ก็เต็มน้ำเลยบ่ผัก
เออ
อืม
ผักสลัด
อืม น่าก็หวานเนาะแต่สิเป็น
พอบ่ น้ำพอไหม
นี่คุกหนึ่งแล้วคุกหนึ่ง ยังเยอะแยะไปเลย
กำลังติดผักบัว
อืม
กำลังขึ้น ใบยังไม่ได้ถอนหลายใบ
อืม
อืม หกหก หก
เอาไง
ไก่ จะมา เขาเหือนเขา เขามานานหมดขุมเลย เขา เขา เขามาเกี่ยวอะไรเป็นไรก็ตีเลย พาลูกเขาเมือง
ไก่บ่นะ
จังหาไก่ ยังไงแท้มัน ชุบไก่
ยายยายใส่มันจะคิ้ว แล้วมันก็เหนียวแบบนี้
นางนอนกับบ้านนี่นะ
นอนเตาถ่าน นอกจูดถ่านในวันนี้ เรียกเลย
ปกแดดเนาะแดดอัน เวลาแดด
มันหดมันหกบกมันเป็นคน
โอ้บรรยากาศยามแลง
บอกว่าจะ บอกจะนานจะมัน เกี่ยวใช่ไหม
ผักงามๆ
จะว่ามันคืนเลยมั้ย
เตาถ่านควันตวดๆไป
ปิ้งปลาทะลูเนาะมันก็ ปิ้งปลาทูเห็ดแหววแล้วนะ
ปิ้งปลากินแลงวะ
เอือบไว้แล้วก็ต้องไปหดฐานมันก็เขาเนื้อเขานางเนาะแซ่บ
นัวเขา
อืม
เขาโตปลาทู
ปิ้งปลาทูปิ้งปลาทะเล อืม
ตัวใหญ่ๆนะเขาเอิ้นว่าปลาสลัด
ตัวใหญ่บ่แซ่บเลย ตัวน้อยที่แซ่บกว่า
เนาะแบบนี้แซ่บกว่าตัวใหญ่แบบใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
มา เห็นบอกเขาเจ้าเห็ดเสื่อมบ่หรืออีหยังขายังบ่แซ่บ หยาดขาวนี่มันนะมันนี่ก็ <laughs> สิพายกันหลายเหียบ่ติ
อือฮึใส่คะนอน้ำเนาะแบบดีหอม
ไผ่แบบไปหดถ่านแบบไผ่มอนครับ
ๆตื่มทานไหมแบบนี้ เอาไว้ปลูกบ่เคยนี่
บ่บ่บ่มันปลูกบ่ได้ดอกเย็นดินหอม แล้วก็แข็งนำ นั่นบ่คือที่นั่นได้ใช้มันปลูกมาอันทวน มันฮ้อนเนาะปดเกิดเลย อืมอีหยังนี่เป็นน้ำปลาทูหัวอีหยัง
น้ำปลาทู
ให้มันแห้งก่อนเนาะโอ้เจ็บแท้
ป้าตัดภาพมาบัดนี้
ดำปิปินะ
<laughs>
<laughs> ข่าวแต่เบิ่งอันนั้น
ไฟมันแห้ง
ไปลงคลิปไว้พี่น้องแบบนี้นะเธออันมันบ่มีสัญญาณเนาะไปปรุงไว้แบบว่า มาแล้วก็ไหม้แบบนี้ เอาปรุงไว้
มันก็บ่เป็นหยังมันใหม่ทางนอกมัน
แซ่บนางงาม
ใหม่น้อยเดียว
ข้างในน่ะแซ่บเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่มันไหม้
เอาถ่านออกสองสามก้อนพู
ไฟแห้งก็แห้งปวดไปไปหดถ่านแป๊บเดียวเพราะว่า อันนั้นเบิดอืมกินก่อนเลย
หมดเนาะ เป็นอะไรนัวปะ
อืมแซ่บ
มื้อนี้ข้าวแรงเพิ่นละตีเพิ่นกะปลาทูพี่น้อง
กิน ปลาทูหนาแล้วเนาะ
แต่ทางน้องแหล่นี่บ่ฮู้ว่าข้าวแรงนี่อีหยังเนาะ <laughs> ยังบ่ได้มื้อฮอดเทือนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้มไก่อยู่จักเนาะ
อาหารหลักอาหารแซ่บ
<laughs>
ใครเป็นคนเห็ดไก่นะแม่เห็นปะ
แม่ค่อย
อืม ต้มกินเนาะ
มื้อนั้นก็ลาบกินตัวบักใหญ่หนึ่งเลยคะแนนดีแต่แบบเกลือไก่ก็ได้กินมันนี่แหละยามบ่มีแนวกิน
อืม กินไก่คนละมาเท่านั้น
<laughs> โยเนาะ
เลี้ยงก็ได้กินเลยเนาะ
แม่นมึงเถอะก็ขายนำ
ไปซื้อเขาเจ้าก็แพงเด้อ ตัวหนึ่งละ
เขาเจะยัง ขายอยู่ตลาด
ตัวหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบอะไรไก่ล้าน
แพงเนาะ เจ้าไอ้แบบ
โอ้ยหูแล้วมันดำนะมันบริหมาย
อืมมันอันใหม่แต่อันนั้นมันทางนอกซื่อๆแต่ว่าทางในมันก็
มัน บริหมายซ้ำเลย ไฟเอือบให้น้ำตาลมันเป็นอันนี้ นี่แบบมันน้ำตาลโฟงขึ้นมาค่ะนะ
อืม
เอือบให้น้ำตาลมันหลุดแบบนี้เลยแต่ว่า มักกินน้ำตาลใส่
มึงใกล้ๆดูพี่น้องเอ้ย
ดำปีๆนะพี่น้องเนาะ
เบิ่งก็คือดำเนาะแต่ว่าไปกินเนี่ยจักว่าแซ่บบ่จัก
จีดูยาง
พี่น้องออกมาแล้วบาดนี้ป้าผู้ ผักเพิ่นก็งามแฮง เริ่มห่มแล้วคำนะ อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ ทางน้องเล็กอาจจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าน้องเล็กว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเล็กตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณา โดยเมื่อนี้ทางน้อง ทางน้องเล็กก็มาหาเพื่อนละตีเพื่อนอยู่เพื่อนพี่น้อง โดยเนาะจากคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี